สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับช่องบอลโฟกัสครับมื้อนี้บอลสิพามาเบิ่งอ่าพี่ๆทีมออดิโอรถแห่ทีมออดิโอหน่วยหนึ่งรับรถครับ แล้วก็เดี๋ยวสิพามาเบิ่งรถแห่ทีมออดิโอหน่วยสี่นำมื้อนี้พี่อ้อกับพี่แอมเพิ่นได้เอารถออกจากอู่ครับ อยากสิบอกว่างามงามครับ ตอนนี้รถแห่โคตรงามเลยครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับผม
จำหยังบ่รู้จักว่าสิ
นี่ <laughs> โฉมหน้าเจ้าของรถนะครับ
เดี๋ยว
นี่พี่แอมกับพี่อ้อ
อีกสามปีแล้วจะเอาแอมไปที่ไหน
นี่นะครับ
พี่จะอ้อ
รถแห่ทีมออดิโอ หน่วยที่หนึ่ง
ลาย
เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน่วยสี่เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน่วยหนึ่งก่อน
ให้ให้อ้อไปยืนเทียบ
ไอ้เอารถพี่อ้อครับใส่เข้าไปด้วย
พี่พี่จะอ้อ
พี่อ้อครับเรียนเชิญพี่อ้อไปกลางรถครับ
เตอร์พักก็เตอร์พักก็
คอยดูรถแมนนะมันจะเป็นไอแดงกลมอะไรนะ
เสี่ยเอ็มเสี่ยอาร์มพี่อ้อพี่แอมนะครับ
นี่เรามาดูคันจริงแล้วนะครับ
นี่อ่ะ
โอ้อันนี้รถพี่อ้อครับ
เอาพาไปเบิ้งรถเอา
โอ้ย
ห่วย
ไปย่างไปย่าง
ไปบัวยางนางน้ำหนากล้องตัวเนาะ
เบิ่งแล้วเบิ่งแล้ว
อืมเบิ้งอีกมาเลยเร็ว
เป็นไงถูกใจไหมครับ
เออสวยปะ
ช่างหนวดใช่ไหมช่างหนวดเพชรลายเออถูกใจเนาะถูกใจมากนะครับผม
ใช่ เดี๋ยวมากเลย
สุดยอดสุดยอด มันเป็นครับมันเป็นลายคาร์บอนนะครับผมจะลงตัว
ไหน
ชอบมากนะครับ
อ๋อเออเพิ่งสังเกตว่ามันเป็นลายคาร์บอน
ผมขอซะ พี่แอมผมขอซะคันเนี้ยเอาเลยไอ้ง่ายโว้ย
งามคักเสี่ยเอ็มรีวิวรถแห่หน่อยครับ
การรถแอร์คันนี้นะครับ
เนี่ยครับ
ผมเอ่อเป็นรถผู้อื่น
ครับ ครับเป็นรถเพื่อน
เดี๋ยวเขามาเบิ่งกันครับ เนี่ย
ครับ
โอ้โหลายแบบ
งามแฮง
แบบมันมันเป็นเขาเรียกว่ามันมันบ่เยอะเกินไป
แมนครับ
อ่าไล่ที่แบบเนี่ยเนี่ยว่าเบิ่งส่วนมันมีส่วนเว้าส่วนโค้งเนี่ยโอ้โหนูนนูนหวายโคตรเท่
มีมิติมากเลย มีมิติมากเลย
คือแบบก้อนหน้านี้อะแบบมันมันมีหลายขั้นแล้วเนาะแบบสไปเดอร์แมนทั่วไปอ่ะ
แมนครับ
อันนี้พี่ออมาล้ำเลย
อ๋อเออ อ๋อท่านในเพนซื้อ
อ๋อ อันนี้ อันนี้เหลือชื่ออีกดิ
น่าจะ ใช่
อาจจะเป็นทีมมาริโอเนาะ
ว่าเปิดข้างในรถให้เบิ่งแหน่
ธรรมดา เนี่ยตัวหมุนเนี่ย ได้ ตัวหมุนเนี่ย หมุนออก
งามครับ
หมุนออกยังไง
เปิดได้ปะ
โอ้ไอ้บอลมาเบื้องหลังเนี่ย
เอ้ย เดี๋ยวได้ครับ อันนี้ข้างหลัง
ข้างหลังแบบ รอบนี้เอามาแบบตะแกรงแบบโล่งเลย
ครับเออว่ะ
อ่า โล่งเลย เอาแบบเบิ่มบั่มเลยทีนี้
งามแฮงอีหลี
เออยังยังก่อนนั้นนี่หลายๆขั้นเนาะก็จะเป็นแบบเกินว่าอย่างเหล็กมันหลายไป
แม่นครับ
เราไปในหู้มันออกมามัน
ล้มเขาเอิ้นว่าอิหยังก็เกม ล้มมันออกบ่ค่อยดีบ่
อืม มันออกบอบัดนี้มันออกบ่เต็มโอ้นี่เสร็จเลยนี่บึบบั่มเลย ทุกช็อตเนี่ยขนาดมองนี่ก็ยังเป็นตะแกรงอะ
ครับ
เออเออว่ะพี่อ้อเอาเรื่องว่ะ
แห้งไปละ
แกคำนวณได้หมดเลย
แห้งแล้วเด้อเนาะ <laughs> จับ
อันนี้ระบบเสียง
ทีม Audio
ทีมมาริโอไฮบริด
Hybrid ครับ ใส่ระบบเสียงของเจ้าของเอง ปีนี้สวยมาก อันพูดนะครับเจ้าของรถพูดนู่นเสียงเจ้าของรถไปรี่อยู่คือคือ ไปรี่หยังสันเด้
ฮอนเนี่ย
ภูมิใจไหมครับกับลูกชายคันนี้ ระยะ
อย่างจับอย่างจับ
รอใส่เวลาเห็ดทั้งเบิด
เฮ็ดจริง ๆ พี่หมวกกระดาษที่ประมาณอาทิตย์กว่าๆอ๋อ
ไหมรวมทั้งต่อไหม เนี่ยครับ เป็นทีมออดิโอนะครับรถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่หนึ่งใช้ระบบเสียงของตัวเองก็จะมีห้องภายในของที่ใช้ระบบเสียงของทีมออดิโอตอนเนี้ยในแบรนด์ตัวเองอะ
หนึ่ง
หน่วยนี้หน่วยที่หนึ่ง
สอง
หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สี่สามกับห้ายังเป็นของพี่เอกเนาะ
สี่
อ๋อครับนี่ครับงามเฮงเอื้อก็คืออยากขึ้นไปเบิ่งเครื่องเทิงแต่เอาอันสติกเกอร์คือท่านได้ติด
ยังยัง
สิไปติดเอาแม่นบ่คือสิไป paint
ติดเอา
เอาติดเอาบ่ครับ
ติดแบบโครเมียมอะ
มองสติกเกอร์บอลโฟกัสได้ใส่นะครับ
บอดโฟกัสปลดออกก็โดนแล้ว
เพราะว่าบ่ได้จ่ายนะ
ปลดออกก็โดนแล้วไม่เห็นหัวมันจะเคลียร์
งาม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 สวยมาก เครื่องปั่นใช้หกสิบกิโลเอง ไม่ต้องใช้ใหญ่ครับพี่ออบอกหกสิบโลกันเหลือๆแต่ก่อนก่อนจะได้มาอยู่ไทรถแห่ผมก็อยู่นี่มาก่อนละครับรถแห่ทีมออดิโอหน่วยที่หนึ่งงามเฮงเฮงอันนี้ครับเดี๋ยวผมให้ดูเต็มๆ โคตรสวยเลยครับ มีมิติมาก ตรงนู้นพี่ออสั่งเขาทำเป็นลายคาร์บอนงั้นว่าคาร์บอนถึง Kevlar ผมก็ไม่แน่ใจตรงนั้นอะอันนะครับ ตอนแรกผมอาจจะเอาไปงานบวชผมนั่นแหละก็เลยเอ่อ ตัดสินใจไปตัดสินใจมาผมก็ว่าผมอยากได้ไปอีกอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมตัดสินขอตัดสินใจอีกก่อนครับ เป็นรถแห่12ล้อนะครับ จากจังหวัดมหาสารคาม งามอีหลีโคตรงามเลยครับ มีมิติมาก ๆ เลยสไปเดอร์แมนจิก้าครับ คันนี้เป็นจิก้างามมากเลย นี่พี่ออกกับพี่แอมอืมคุยกันอยู่ โคตรสวย สวยแฮงครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งรถแห่ทีมออดิโอหน่วยสี่ต่อครับผม แล้วก็ไปสัมภาษณ์พี่แมนเจ้าของรถครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง.